สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ กล้อง ของ Watashi นะครับ เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ WIOT 1050A3 นะครับซึ่งเป็นกล้องตัวเล็กมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูนะครับว่าวิธีการติดตั้งนะครับแล้วก็วิธีการนะครับที่เราจะเอาไปลงในแอปนะครับเราจะทำยังไงบ้างนะครับทีนี้เรามาดู การติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ติดตั้งเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ดูในเชื่อมกับกล้องเลยนะครับ เพื่อนๆถ้ามีปัญหานะครับเราสามารถโทรไปที่ตรงนี้นะครับหรือแอดไลน์นะครับเพื่อ ถามวิธีการติดตั้งที่ศูนย์เขาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นี้ก็จะมี เซตนะครับตัวนี้สามารถใส่ SD card ได้นะครับ
นี้นะครับให้ตัวทองเหลืองเนี่ยนะครับขึ้นมาทางด้านบนนะครับตัวโลหะตรงนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับถ้าเรามีเล็บแล้วก็กดลงไปได้ถ้าเราไม่มีเราก็หาอะไรมา
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องก็จะมีคู่มือนะครับในการติดตั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องเซต Wi-Fi เป็น 2.4 จิกก่อนนะครับเราก็ไปที่ โหมด Wi-Fi นะครับเลือก กล้องของเรานะครับเป็น 2.4 ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ไม่เดี๋ยวนะครับโอเคอันนี้ นะครับ เราแกะนี่เลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ นะครับทำการเสียบปลั๊ก นะตัวนี้เป็น USB ต่อ USB กันนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็ดูว่าไฟเข้าทีนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อม กับ ตัว Wi-Fi นะครับให้เพื่อนๆโหลดแอปนะครับของ Watashi ก่อนนะครับเหมือนที่บอกนะครับ เราต้องโหลดแอปก่อนนะครับเนี่ยแอปพลิเคชันนะครับนะฮะทั้ง Android และ iOS นะครับลองสแกนตัวนี้แล้วติดตั้งแอปขึ้นมาก่อนเดี๋ยวนะครับต่อไปก็จะทำการ Connect นะครับต่อไปนะครับเราก็เปิด Wi-Fi นะครับตั้งไปที่ เราหาของเรานะครับ 2.4 นะครับตัวนี้ของผมนะครับเป็นรหัส 2.4 แล้วก็ไปที่แอปนะครับที่เราได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับก็คือแอปของ Watashi นะครับตัวนี้นะครับ Watashi IoT นะครับเราก็ดาวน์โหลดขึ้นมาเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เอากล้องของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊ก นะครับดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเสียบปลั๊กนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง <coughs> ตัวนี้ <coughs> ไฟเข้าแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการเชื่อมนะครับทำการเชื่อม ทีนี้นะครับในการเชื่อมเนี่ย เราก็ทำตามคู่มือได้เลยนะครับ ก็นะครับถ้าอย่างนี้นะครับก็คือในแอปนะครับ เรากดเครื่องหมายบวก <coughs> เพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เขาจะหาอัตโนมัติได้เลยนะครับ เราก็กดเชื่อมได้เลยครับผม แล้วก็เราเลือก Wi-Fi 2.4 นะครับต่อไป นะครับ ตัวนี้มันก็จะเชื่อมนะครับ Wi-Fi 2.4 เราทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะครับผม ตัวนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเชื่อมเสร็จแล้วเราสามารถดูได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นเสร็จสิ้นนะครับผมโอเค ตัวนี้นี่เห็นไหมครับนี่ไอ้ตรงนี้นี่กล้องสดๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ playback นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ SD card นะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมได้เลยนะครับ หรือเราจะใช้ระบบ cloud นะครับ เราสามารถซื้อ cloud ได้เลย นะครับ ซึ่ง cloud เนี่ยก็จะมีบริการนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียเงินนะครับ เราก็ใส่ SD card ไปนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการดูนะครับ เราก็ไปที่ Multi View นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะฮะ กดหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าไปดู นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถแพนซ้ายแพนขวาได้นะครับ นะครับ ตัวนี้ ขึ้น นะครับ ขึ้นได้นะครับ ลงได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สามารถจับการเคลื่อนไหวได้นะครับ สมมติว่าเราก็ไปที่ตัวกล้องตัวนี้นะครับ เราก็เปิดโหมดนะครับ จับการเคลื่อนไหวนะครับ พอมันมีการเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ สมมติว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับเขาก็จะถ่ายภาพมาให้ นะครับ ว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับ เราสามารถ ไปดูได้นะครับว่าอะไรเคลื่อนไหว โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง ตัว Smart Wi-Fi Camera นะครับ IoT 1050A-3 นะครับ ของยี่ห้อ Watashi นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์สั่งซื้อนะครับที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ